สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้ครับ ดูให้ชอบและถูกใจก็โทรกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกกันเลยครับ รายการแรกจะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญนะครับ เป็นหลวงพ่อมานะพี่ เป็นหลวงพ่อมาวัดอะไร วัดหาดสูงวะพี่ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่ เป็นวัดหาดสูงนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ขอบกระบอกนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูครับ ดูครับ ขอบกระบอกนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อมานะพี่ เอาหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อมาพี่เป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะพี่ เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ อ่า เหรียญคล้ายๆเหรียญสแตมป์นะพี่ คล้ายๆเหรียญสแตมป์นะพี่ดูครับ มีเส้นขนแมวที่หูนะครับ ดูครับด้านข้างนะพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่ สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ ดูครับ จังหวัดลพบุรีครับ พศสองห้าศูนย์สี่นะครับ สวยๆเดิมๆพี่วัดโบสถ์นะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ สวยเดิมเลยครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ เป็นเนื้อกระไหลทอง ผมเอา ห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ พี่ดูนะครับ พี่ดูครับเส้นตะข่ายพี่คมชัดเลยพี่นะครับพี่ แล้วจะมีขีดที่เลขหกนะพี่ แล้วมีขีดตรงนี้ครับพี่ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อโสธรปีหกศูนย์รุ่นแรกนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมมากพี่ เป็นเหรียญหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับ เหรียญหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัด มีขีดที่ข้อแขนด้วยนะครับ เห็นไหมพี่ สวยพี่สวยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลังยันสี่นะพี่ เอาเก้าร้อยพี่ ผมดู อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ สองสี่หกเจ็ดนะครับ พศน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับ เอาเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ อันนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่ เขาบอกร้อยองค์แล้วเขาจะทำมาหนึ่งองค์พี่ดูครับ เดิมๆได้มาแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ สวยมากพี่ สวยมากเลยครับ ดูนะครับ ดูครับพี่ มีขีดที่ศีรษะด้านนะพี่ ที่หัวแล้วก็ที่หูนะครับพี่ ดูนะครับ สวยพี่ สวยมากเลยครับ ดูครับ เป็นบล็อก อ่า หัว หัวขีดหูขีดนะพี่ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่ ผมเอา หกร้อยพี่หกร้อยกรอบมันขุ่นนะพี่ ได้แค่นี้เลยพี่ชัด ชัดสุดแล้วพี่ <laughs> เอาหกร้อยพี่รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่เก่าๆนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับดูครับสวยเดิมมากพี่เอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะพี่จะมีเนื้อเกินนะครับดูครับสวยพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เอา เอาไปห้าร้อยพอพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ได้มาสองเหรียญนะพี่ได้รุ่นนี้แล้วก็รุ่นแรกนะพี่ ดูครับอันนี้เป็นรุ่นเก้านะพี่ดูครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่อาจารย์โลนะพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ด้านล่างเขียนว่าอุดมสมพรนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับสวยเดิมมากพี่ ดูครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูครับดูเส้นคมๆพี่เส้นใต้คางพี่ดูครับเห็นไหมพี่เส้นเสาอากาศพี่ดูครับ ดูครับแล้วมีเส้นรัศมีวิ่งรอบองค์เลยครับ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับจะมีเลขนี้ครับ แซด หนึ่งเก้า หรือว่าสองหนึ่งเก้านะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา อ่าเก้าร้อยบาทพี่เอาเก้าร้อยนะพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่เอาเก้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์อ่าพระประธานนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อก้นคกนะพี่ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่เนื้อแตกในงาเต็มเลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญครูบาศรีวิชัยครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเป็นสสองสี่ แปดสองนะครับที่สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับ ดูครับดูครับพี่ที่เลขสี่จะมีขีดพี่องค์นี้ถือว่าสวยนะพี่ทุกทีได้มาจะสึกเยอะนะพี่องค์นี้สวยนะครับนะครับจมูกแตะนิดๆพี่นิดหน่อยๆนะพี่ดูครับหูเชื่อมนะครับ ดูครับ ทุกทีได้เหรียญนี้มาจะอ่าจะ สึกเยอะนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นขอบกระบอกพี่จะมีรอยแทงตะไบนะพี่ รอยแทงตะไบนะพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับปศสองสี่หกเก้านะครับสองสี่หกเก้าเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับ ดูครับมีขีดกองบอใบไม้ด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยนะครับขอเบ็ดตรงนี้พี่ดูนะครับสวยมากเลยครับสวยมากเลยครับรายการนี้ผมเอา อ่า หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่ง เนื้อนวะอุดก้นทองแดงพี่เนื้อนวะอุดก้นทองแดงพี่สวยๆเดิมๆพี่ตอกตัวนะด้านหลังนะพี่ตอกตัวนะนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ตอกตัวนะด้านหลังนะพี่เลขโค้ดหนึ่งสามศูนย์นะครับเลขโค้ดหนึ่งสามศูนย์นะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูครับดูรูปประคำพี่คมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะพี่รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญจอบนะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะพี่หล่อโบราณนะพี่เป็นจอบใหญ่นะครับดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับเป็นจอบใหญ่นะพี่เป็นจอบใหญ่นะครับดูครับด้านหลังนะพี่ มีรอยเชื่อมปิงนะพี่รอยเชื่อมปิงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับแล้วมีขนในหูเห็นไหมพี่จะมีขีดอยู่ในรูหูนะครับ ดูครับแล้วก็ศีรษะท่านจะมีขีดนะครับสวยพี่ดูครับเป็นรุ่นแรกปีศูนย์สามนะครับ ดูครับดอเด็กขีดตรงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับมีบ่านะครับเหรียญมีบ่านะครับสองฝั่งเลยครับ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ วัดสัตหีบรุ่นแรกนะครับวัดสัตหีบรุ่นแรกนะพี่สวยๆนะพี่เนื้อทองแดงครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่หูเชื่อมครับต่อเต่ามีขีดด้วยนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ปศสองสี่ เจ็ดสามนะครับสองสี่เจ็ดสามนะครับดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับทอทหารก็มีขีดนะครับขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ ดูนะครับ ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งวัดหนังพี่เป็นพระกิ่งวัดหนังพิมพ์อุ้มบาทนะพี่พิมพ์อุ้มบาทนะพี่เก่ามากพี่ดูนะครับเป็นหล่อโบราณนะพี่ดูนะครับ ดูครับมีปิดทองนะพี่องค์นี้มีปิดทองนะครับ ดูครับเป็นพระหล่อโบราณด้านล่างอุดข้างนะพี่เก่ามากเลยครับพี่ดูนะครับเก่ากึกเลยพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่ดูครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกปีศูนย์สี่นะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้พี่แล้วมีอ่าหูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีขีดนี้ด้วยครับ ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดนะครับวอแหวนมีเนื้อเกินครับกองห่วงเหมือนมีปิงเกาะนะครับขอบกงซาโอปิ้นนะพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับเหรียญจะหนาพี่ดูตัวตัดพี่ดูครับแล้วมีขีดนะพี่ระหว่างหัวเข่าเนื้อเกินนะพี่มีก้นเนื้อเกินพี่ดูครับมีขีดนี้นะครับ สวยพี่สวยนะครับผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่เป็นพระร่วงรางปืนเก่าๆเลยครับ ดูนะครับ ดูครับขึ้นสนิมแดงเต็มเลยนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นสนิมแดงนะพี่ไม่ใช่สีนะพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นสนิมนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เก่าพี่เก่ากึกเลยครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญนั่งพานนะครับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับตอกตัวทอชัดเจนเลยนะพี่ดูครับ ครับเห็นไหมพี่ตอกตัวทอชัดเจนพี่น่าจะตอกกับหัวพี่ดูพี่ อ่าพี่ดู น่าจะตอกกับหัวด้วยครับ มีเส้นขีดนะพี่ดูครับกงโค้ดที่ตอกนะครับแล้วมีขีดตรงนี้พี่เห็นไหมพี่ สวยพี่เหรียญนี้สวยนะครับเป็นเหรียญนั่งพานครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่ ดูครับอายุครบแปดรอบปีหนึ่งแปดนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ เขาเรียกบล็อกจิกนะพี่บล็อกจิกนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ผมเอา ห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะพี่เขาเรียกเนื้อชุบนิกเกิลนะพี่ชุบนิกเกิลนะครับดูครับเป็นอ่าน่าจะเป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะพี่ดูครับมีรอยลอกนิดๆนะพี่ ดูครับสวยพี่สวยครับดูครับวัด ถ้ำกองเพลนะพี่ อุดรธานีนะพี่อุดรธานีนะพี่ดูครับ ครับมีขีดที่ออ่างเนี่ยนะพี่ ดูครับดูด้านหลังนะครับ ปีสองห้าศูนย์เก้านะครับดูครับเป็นรุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับมีขีดตรงนี้นะครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงปู่รอดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่รอดอันนี้เป็นอ่าผมเห็นลงหนังสือชุดเป็นจะเลยนะพี่หลวงปู่รอดรุ่นนี้ครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับหลวงปู่รอดนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระปิตาครับจัมโบ้สองครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ดูครับเป็นพระปิตาจัมโบ้สองพี่ดูนะครับนิ้วคมชัดพี่เป็นอ่าเนื้อผงใบลานนะพี่เนื้อผงใบลานนะพี่ดูครับ สวยพี่สวยมากพี่ฝังตะกรุดด้วยพี่มีตะกรุดด้านล่างพี่ดูครับเห็นไหมพี่นิ้วคมชัดใบหูคมชัดพี่ดูนะครับ พิมพ์คมชัดพี่ดูนะครับน่าจะเลี่ยมกันน้ำด้วยพี่ผมดูน่าจะเลี่ยมกันน้ำด้วยครับพี่ดูนะครับอักขระลายยันต์พี่ดูนะครับตัวหนังสือคมชัดมากพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตาอันนี้เป็นอ่าผมดูเป็นเขาอ้อนะครับ นะพี่ผมดูเป็นพระปิดตาเขาอ้อนะพี่เก่ามากพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับพี่เก่าแน่นอนพี่องค์นี้นะครับกึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับเป็นพระปิดตาเขาอ้อนะพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่เก่าๆเลยครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญเสมานะพี่พิมพ์หน้าใหญ่ครับพศสอง สี่แปดห้านะครับสองสี่แปดห้าเก่าๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นจอบเล็กนะพี่อันนี้ผมดูเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ดูครับเนี่ยพี่เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่เป็นพิมพ์แข้งตรงนะพี่แข้งตรงก็จะมีสองพิมพ์แข้งติดกับแข้งตรงนะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์แข้งตรงนะพี่ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับพี่ดูครับเก่ากึกนะพี่เก่ากึกเลยครับดูครับ ดูครับพี่ รอยเชื่อมปิงนะพี่มีรอยเชื่อมปิงนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงพ่อ เขาเรียกพระครูทองสุขนะพี่ดูครับ ดูครับ วัดตโนดหลวงพศ สองสี่เก้าสี่เก้าแปดสองสี่เก้าแปด น่าจะเป็นรุ่นแรกของท่านนะพี่น่าจะเป็นรุ่นแรกนะพี่ ผมเคยได้มาเขาจะมีอุดข้างแล้วอุดข้างฝั่งกระตุดแล้วก็ไม่มีอุดข้างนะพี่แต่ส่วนมากจะหลุดนะพี่ ข้างจะหลุดนะพี่ น้อยมากเลยพี่ที่จะมีข้างนะพี่เอา ห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญพระอาจารย์ขันนะพี่วัดนกกระจาบรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูครับ ดูครับเขาเรียกเชื่อมเงินนะพี่เชื่อมเงินนะครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับพระอาจารย์ขันนะครับ ครับวัดนกกระจาบนะพี่วัดนกกระจาบนะพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะพี่เป็นพระขุนแผนผงพายอุมานนะพี่ดูครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะ สวยเดิมพอตีกล้องเอาชัดอยู่พี่ กลัวตีกล้องแล้วไม่ชัดนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับเป็นพระขุนแผนผงพายอุมานพี่สวยเก่ากึกเลยครับสวยเก่ากึกเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรอดนะพี่ดูครับเป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่ เก่าๆเลยพี่เก่าๆพี่ดูครับเส้นน้ำตกคมๆเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมนะครับเป็นพระรอดกุมหาวันเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระปิตาพี่อันนี้ผมดู อ่าหลวงพ่อโตหรือเปล่าพี่เนี่ยผมดูเป็นหลวงพ่อโตวัดปราสาทบุญยวาสพี่จังหวัดชลบุรีอะพี่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าพี่ครับผิดถูกยังไงก็จะว่ากันนะพี่ดูนะครับ เนี่ยพี่เก่าเก่าแน่นอนพี่ดูเก่าเป็นเนื้อผงคุกรักนะพี่ ดูครับเก่ากึกพี่เก่ากึกเลยพี่ดูครับผู้หญิงคล้องสวยมากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงปู่เอี่ยมครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ดูครับเป็นเส้นแตกนะพี่อันนี้จากบล็อกแตกหรือพิมพ์ก็เป็นอย่างนี้เองไม่รู้นะพี่จะมีเส้นแตกพี่แต่ไม่มีผมก็เคยเห็นนะครับไม่มีเส้นแต่ส่วนมากจะมีนะครับที่ได้มานะครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมไหมครับดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะครับพศสองสี่หกเก้านะพี่หลังยันห้านะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับ ดูครับ ผมเอา ห้าเอาหกร้อยพี่พูดผิดเอาหกร้อยนะ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระพุทธชินสีนะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยครับ ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่ปศสองสี่สี่ศูนย์นะครับปศสองสี่สี่ศูนย์นะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะครับปีลึกๆเลยครับเอา อ่าห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะพี่เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูนะครับสวยพี่ดูครับที่สระโอจะมีขีดหลังกอไก่นะพี่ทั้งบนกอไก่จะมีขีดนะพี่ จะมีคำว่างามเอกนะพี่ดูครับเป็นคำว่างามเอกด้วยครับสวยพี่ตัวหนังสือ เต่งตึงคมชัดพี่เต่งตึงคมชัดหน้าตาคมชัดพี่ดูครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับปีหนึ่งสี่นะครับดูครับ ดูครับ ดูครับหูห่วงปิ้นๆพี่สังเกตที่ขอบพี่เป็นตำหนิของรุ่นนี้เลยพี่ที่ขอบจะเป็นสองสามชั้นขึ้นมานะครับสวยเลยครับพี่สวยดูขอบนะครับตัดฉีกนะครับผมเอา ห้าร้อยพอพี่สวยมากเลยครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จอ่าอันนี้จะเป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่องค์นี้มีลงรักเก่าๆพี่โอ้โห เนื้อแตกรายงาเต็มเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะพี่เกศทะลุซุ้มนะครับดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ เนื้อ เก่ามากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าหลวงปู่ดุลนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลรุ่นแรกนะครับ ดูครับจะมีขีดที่ศีรษะท่านนะพี่เห็นไหมพี่จะมีขีดเห็นไหมพี่ จะมีเส้นขีดขึ้นไปนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่สวยๆเดิมๆครับ ดูนะครับพศสอง อ่า ห้าศูนย์แปดนะครับสองห้าศูนย์แปด สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆนะครับดูนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ผมเอา เอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อนะครับ ดูนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้าชายนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายพี่ดูครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับเนื้อเขียวอมเหลืองนะพี่ดูครับเก่ามากพี่ ถ้าล้างผมว่าเป็นทองรูปบวบเลยพี่เนื้อมันเหมือนข้างในเป็นทองรูปบวบนะพี่ ดูครับเก่ามากพี่เป็นก้นหยอดนะครับพี่พิมพ์ขี้ตาก้นจะหยอดนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะพี่เหรียญอาจารย์มั่นอันนี้เป็นรุ่นร้อยปีนะครับรุ่นร้อยปีนะพี่ดูครับปีหนึ่งสี่ครับว่าจะเขียนว่า สองสี่ หนึ่งสี่ถึงสองห้าหนึ่งสี่นะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ อันนี้อาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะพี่มีคำว่างามเอกด้วยครับ ดูครับมีขีดลงสระอินะพี่ดูครับสวยพี่ดูครับขีดเนื้อเกินนะพี่ดูครับ สวยพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ดูหน้าตาคมชัดเลยครับเขาเรียกว่ารุ่นร้อยปีนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับปีหนึ่งสองดูครับสังเกตพี่จะมีเส้น แตกเนื้อเกินนะพี่ตรงนี้พี่เส้นเนื้อเกินครับดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับเป็นบล็อกคอติ่งนะพี่ดูครับจะมีเหมือนเนื้องอกหรือเนื้อเกินนะพี่ที่คอนะครับดูครับ ดูครับเป็นบล็อกคอติ่งนะพี่นะพี่จะมีติ่งอยู่ของคอนะพี่ดูครับสวยมากเลยครับเป็นเนื้อ ทองแดงลงดำนะพี่ดูครับมีเส้นขีดนะครับ ดูครับสวยมากเลยพี่ผมเอา อ่า ห้าร้อยพอพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญจอบครับเป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้าเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูครับพี่ครับดูเส้นพี่ขนแมวตามซอกแขนนะพี่ซอก แขนตามจีวรตามหน้าอกดูหน้าตาคมชัดพี่ดูครับจะมีเนื้อเกินปิ้นที่แขนเห็นไหมพี่ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับเลขห้ามีขีดนะพี่สวยเดิมพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ ดูครับผมเอาห้าร้อยพี่สวยมากเลยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาพี่อันนี้ผมอันนี้ผมดูเป็นอ่า เป็นหลวงพ่อคนป่ะพี่ดูครับเป็นพระปิดตาเก่าๆพี่ผมไม่ทราบที่เลยพี่ไม่รู้ว่าหลวงพ่อคนหรือเปล่านะครับ ดูครับเป็นพระปิดตาเก่าๆพี่เป็นเนื้อผงนะพี่ลงรักเก่าๆพี่ดูนะครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระขุนแผนนะพี่พิมพ์ทรงพลใหญ่นะพี่ดูครับอันนี้ไม่รู้ว่าของบ้านกลางหรือหลวงพ่อมุ้ยหรือหลวงพ่อกวยนะพี่ นะครับพี่แต่ผมดูน่าจะเป็นบ้านกลางหรือเปล่าพี่ดูนะครับเก่ามากพี่ดูนะครับ นะครับเขาเรียกพิมพ์ทรงพลใหญ่นะพี่ดูนะครับเนื้อจะหยาบนะพี่เนื้อจะหยาบนะครับดูนะครับสวยมากพี่ผมเอาห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเกตทะลุซุ้มนะพี่เนื้อเขาเรียกเนื้อแก่น้ำมันตังอิ๋วนะครับเนื้อคล้ายๆขยศาสตร์นะพี่ ดูครับแตกในงาเต็มเลยพี่ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมไหมครับดูนะครับ ดูนะครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับอ่าหมดแล้วนะครับพี่ๆท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ